ครับสวัสดีครับตอนเย็นนะครับ กำลังขับรถกลับบ้านนะครับ ขับไปบ่นไปนะครับ สิ่งที่พูดคุยกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น แนวคิด การใช้ชีวิตนะครับแล้วก็แนวคิดการทำงานบ้างแนวคิดทาง ศาสนาบ้างนะครับที่พูดคุยกันนะครับทั้งหมด คือการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไม่บังอาจไป สอนใครนะครับเพราะว่า ผมเองยังต้องเรียนรู้ จาก ครูอาจารย์อยู่นะครับ คงไม่ถึงขั้นที่เป็นกูรูนะครับที่ไปสอนคนโน้นคนนี้นะครับ วันนี้นะครับจะมา คุยถึงแนวคิดการทำงานของข้าราชการนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ความเห็นกันนะครับ เพราะว่าใน Facebook นะครับผมมีเพื่อน มีทั้งรุ่นน้องนะครับรุ่นพี่ อยู่เกือบ 5,000 คนนะครับ ก็ถือเป็นสถานีนะครับตรงนี้เป็นสถานีของผมนะครับที่จะแลกเปลี่ยน ความคิดความเห็นต่างๆนะครับ บางคนอาจจะ บอกว่า เป็นวิชาการนะครับ ก็คงจะใช่นะครับเพราะว่าเป็นช่องนี้นะครับผมเซต เป็นช่องสารคดีนะครับ ไม่ค่อยมีบันเทิงนะครับ ด้าน แนวคิดนะครับของการ ทำงาน รับราชการนะครับเพราะว่า ถ้าเรา ตามข่าวนะครับทุกวันนี้ นะครับทาง ข่าวต่างๆนะครับออกมามีการกระทบกระทั่งกันระหว่างเจ้าหน้าที่ ข้าราชการนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ บังคับใช้กฎหมายนะครับ เมื่อวานก็มีข่าว เกิดที่กรุงเทพมหานครนะครับก็คือมี เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.1นะครับในกรุงเทพ ไป ควบคุมตัวนะครับ ประชาชนคนหนึ่งนะครับน้องอายุ 14มั้งครับ ตามข่าวนะครับ ก็ มีเหตุการณ์ก็คือว่าเพื่อนของน้องคนนี้นะครับเขาโดน เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไป ค้นบ้านนะครับเขาก็ไปดู นะครับไปดู แล้วก็ ตามข่าวว่าชวนแม่ไปด้วยนะครับก็ อาจจะเป็นห่วงเพื่อนนะครับทีนี้ ไม่แน่ใจว่า พูดจาอะไรนะครับให้ เจ้าหน้าที่ไม่พอใจนะครับก็อาจ จะมีความรู้สึกไม่พอใจว่ามายุ่งเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ ในภาพก็คือมีการ พยายามใส่กุญแจมือน้องนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องก็ ตะโกน นะครับก็คือเกิดชุลมุนกันนะครับก็ว่าน้องเขาผิดอะไรถึงจะมาควบคุมตัวนะครับแต่ตำรวจคนนั้นนะครับ สน.วังทองหลางมั้งครับในภาพข่าวนะครับ ก็ไม่พูดอะไรนะครับก็พยายามที่จะใส่กุญแจมือ น้องเขานะครับ ทีนี้ เรามาวิเคราะห์นะครับว่า ทำไม เหตุการณ์นี้นะครับเหมือนว่า ลักษณะนี้มันเกิดขึ้นบ่อยนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่ นะครับผู้ใช้กฎหมายผู้บังคับใช้กฎหมายกับประชาชนนะครับ จึงมีการกระทบกระทั่งกันนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับเป็น แนวคิดของผมนะครับอาจจะผิดถูกหรือยังไงก็ ลองคิดตามนะครับลองใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับว่าอาจจะ มีถูกทั้งหมดหรือว่าอาจจะไม่ถูกบ้างอะไรก็ ถือว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ คือในแนวคิดของ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐส่วนหนึ่งเมื่อมีอำนาจรัฐก็จะคิดว่า ประชาชนต้อง เชื่อฟังและทำตามนะครับ ฉันมีอำนาจที่เหนือกว่านะครับ พอประชาชน โต้แย้งนะครับก็จะคิดว่า หัวหมอบ้างนะครับ แล้วโดยจิตของคนเรานะครับเมื่อเราคิดว่า เราเหนือกว่าคนอื่นนะครับ เราเหนือกว่าประชาชนทั่วไปเพราะเรามีอำนาจ เมื่อเราได้รับการตอบสนองบ่อยๆนะครับ ก็คือทุกคนส่วนใหญ่ก็จะ ยินยอมนะครับไม่โต้แย้งไม่โต้เถียงนะครับก็คือ ถ้าพูดเป็นภาษา ชาวบ้านก็คือ หลงอำนาจนะครับว่าฉันมีอำนาจเหนือกว่าคนทั่วไป พอมีเหตุการณ์ที่ มีการปฏิเสธซึ่งสิ่งที่ อะไรครับซึ่งในสิ่งที่เรา เคยได้รับ นะครับก็จะ อาจจะใช้ความรุนแรงนะครับอาจจะ ทำอะไรที่เกิน ขอบเขตของ อำนาจหน้าที่นะครับก็คือทำนอกเหนือที่กฎหมายให้อำนาจนะครับ แล้ว ระเบียบวิธีปฏิบัติก็ไม่ ไม่ทำตาม ทำตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะครับก็ สุดท้าย เมื่อไม่มีอำนาจที่จะควบคุมตัวนะครับเพราะไม่มีความผิด เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจที่จะไปควบคุมตัวเขา นะครับ เมื่อไม่มีอำนาจไปดำเนินการก็เจ้าหน้าที่เป็นคนกระทำความผิดเสียเองนะครับ แล้วใน ความถูกต้องนะครับ เคสแบบนี้เจ้าหน้าที่จะต้องถูก ดำเนินคดีนะครับแต่ว่าณระบบ ที่เป็นอยู่นะครับณ การปกครอง นะครับ ของบ้านเราที่เป็นอยู่นะครับทุกยุคทุกสมัย ก็หวังจะพึ่งพา ให้เกิดความถูกต้องในบ้านเมืองในสังคมก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าผ่านมาทุกยุคทุกสมัย มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเสมอครับ แล้วก็ ประชาชนก็คงหวังอะไรไม่ได้นะครับ ก็มีวิธีการเดียวก็คือการถ่ายคลิป เก็บภาพไว้นะครับเมื่อมีการข้อสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายหรือเปล่าก็ช่วยกันนะครับถ่ายคลิปเก็บไว้ไม่ใช่เฉพาะ การทำงานของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือหน่วยงานใดก็ตามที่บังคับใช้กฎหมายแล้วก็ มา ทำงานนะครับหรือกระทำการที่เราไม่แน่ใจว่า ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าให้ถ่าย คลิปไว้ครับ แล้วเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติก็ ต้องยินดีให้ถ่ายครับเพราะว่าถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราดำเนินการมันถูกต้อง นะครับ ก็ต้องพร้อมให้เขาตรวจสอบนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะนำไปโพสต์ลง ใน สังคมโซเชียลนะครับ นำไปฟ้องเจ้านายนะครับหรือว่านำไป เป็นข้อโต้แย้ง ในทางปกครองนะครับก็คือต้องยินดีให้เขาตรวจสอบนะครับถ้าเรามั่นใจเราก็พร้อมชี้แจงนะครับ ทีนี้แนวคิดที่พูดถึงนะครับก็คือแนวคิด ที่รู้สึกว่าเราเหนือกว่าประชาชน นะครับประชาชนต้องเชื่อฟังและทำตาม ในยุคหน้านะครับ มันจะเจ้าหน้าที่ที่มีแนวคิดอย่างนี้ก็ สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะทำผิดกฎหมาย เพราะว่า ถ้าเจอประชาชนที่เขาโต้แย้งนะครับเราก็ จะเกิดความไม่พอใจนะครับแล้วจะใช้ความรุนแรง ที่เราเห็นกันมา ก็เยอะนะครับ ทีนี้ ที่พูดไม่ได้ ใส่ร้ายหรืออะไรนะครับความรู้สึกของเป็นความรู้สึกของประชาชนนะครับที่ถ้าเราดู ในความรู้สึกของชาวบ้านนะครับก็ บางหน่วยงานนะครับชาวบ้านก็ พูดขอพูดตรงๆนะครับว่าเขาเกลียดชังนะครับเขาเกลียดกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับก็ อันนี้ผม ไม่ได้จินตนาการนะครับท่านไปดูได้นะครับ ในสังคมโซเชียลนะครับไปดูใน Facebook พอมีเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ มีแต่คนที่ สาปแช่งนะครับกลด่านะครับ ถ้า ท่าน หรือหน่วยงาน ยังอยู่อย่างนั้นก็อยู่ได้ครับแต่อยู่ด้วย อะไรครับ ด้วยสิ่งที่เลวร้ายนะครับประชาชนก็จะ เกลียดชังนะครับมันก็อยู่แบบ ไม่งดงามนะครับ อันนี้ความรู้สึกของ ประชาชนทั่วไปนะครับที่ผมสะท้อนมาว่า เมื่อท่านทำไม่ถูกต้องไม่ยึดหลัก ของกฎหมายไม่ยึดหลักนิติรัฐนะครับ ใช้อำนาจ ข่มขู่รังแกนะครับ ข่มเหงนะครับเบียดเบียน ชีวิตเบียดเบียนทรัพย์สินเขานะครับ มันกฎของธรรมชาติครับไม่มีใครที่จะชื่นชมมันมีแต่คนเกลียดชังนะครับ แล้วมันก็เป็นแบบนี้ มาหลายยุคหลายสมัยนะครับไม่เคยได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้น นะครับ นับวันก็ คือกิเลสของคนนะครับ มันต้องเพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ เหมือนคนติดยานะครับ แต่คนที่หลงในอำนาจหรือว่าองค์กรที่ ไม่ถูกต้องนะพอนับวัน มันก็จะยิ่ง เพิ่มความรุนแรงนะครับ ในทุก ส่วนต่างๆขององค์กรนะครับทุกองคาพยพนะครับถ้า เป็นส่วนต่างๆของร่างกายก็มันก็จะเกิด อะไรครับ เกิด สิ่งที่มัน ชั่วร้ายนะครับสิ่งที่มันไม่ดีงามในทุก สัดส่วนนะครับ ตรงโน้นก็เจอตรงนี้ก็เจอนะครับที่เราเห็นอยู่อันนี้ไม่ได้จินตนาการนะครับถ้าเราเห็นมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมาโกรธผมนะครับเพราะว่ามันความจริงมันเป็นแบบนี้แล้วก็ด้วย ความ เจตนาก็ หวังดีต่อ ต่อหน่วยงานของท่านนะครับก็คือ ไม่อยากให้อยู่ในสถานะแบบนี้นะครับอยากให้กลับมาเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมเป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งของประชาชน นะครับ เพราะว่า ผม ท่านลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเราอยู่ด้วยความ คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขา เกลียดชังนะครับ เขาเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมืองท่านยังมีความสุขอยู่เหรอกับการได้อยู่ในองค์กรแบบนี้นะครับ ทีนี้เรากลับมา เราอยากให้ หน่วยงานนะครับหรือว่าใครก็ตามที่ ทำไม่ถูกต้องกลับมา สู่ความถูกต้องและดีงามก็คือกลับมาใช้หลักนิติรัฐนะครับในการบังคับใช้กฎหมาย ถ้าบังคับได้ก็ต้องบังคับตามกฎหมายถ้าบังคับกฎหมายไม่ให้อำนาจไว้ บังคับไม่ได้ ไม่มีอำนาจก็อย่าไปบังคับครับ บังคับเท่าที่กฎหมายให้อำนาจไว้ นะครับไม่ต้องคิดแทน ผู้ ดีไซน์ระบบนะครับคนออกแบบกฎหมายสสสวเขา ออกแบบไว้ดีแล้วครับเรา เป็นข้าราชการไม่มีหน้าที่ที่จะไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายโดยการ ทำนอกเหนือที่กฎหมายกำหนด ถ้ากฎหมายข้อใดฉบับใดมันบกพร่องเสียหาย ต้องสะท้อนนะครับต้องส่ง อะไรครับต้องสื่อสารไปยังผู้ที่มีอำนาจนะครับ สภา ผู้ที่ออกกฎหมายนะครับสภาการปกครองของรัฐนะครับสสสวที่มีหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่าถ้า เราทำนอกเหนือ จากที่กฎหมายให้อำนาจไว้ สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะ มีเป็นการกระทำความผิดนะครับ ทีนี้กลับมาสู่หลักของ นิติรัฐนะครับรัฐที่ใช้กฎหมายในการปกครองนะครับต้องยึดถือกฎหมาย เมื่อ บังคับก็ต้องบังคับ นะครับ อันนี้หมายถึงรวมถึงหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ เมื่อ อย่างเช่นนะครับสรรพากรหรือว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่จัดเก็บรายได้ เมื่อรายได้ส่วนนี้ต้องให้เขาจ่ายก็ต้องจ่ายครับแต่ถ้าเขายกเว้นเขาได้สิทธิ์ก็คือยกเว้นครับ ว่าไปตามกฎหมายนะครับถ้าเขาได้สิทธิ์นะครับ อย่างกรณีผู้ส่งออกซึ่งได้สิทธิ์ เสียภาษีในอัตรา0%นะครับก็คือไม่ต้องจ่ายภาษีขายไม่ต้องนำส่งภาษีขายในส่วนของภาษีซื้อที่เป็นต้นทุน ของกิจการเขาก็มีสิทธิ์ได้คืน แล้วเจ้าหน้าที่ ผู้มีหน้าที่พิจารณาคืนต้องคืนให้เขา โดยไม่ชักช้าด้วยครับเพราะว่า ความล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมนะครับถ้าถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องบาทเดียวก็ไม่ต้องคืนครับ ถ้าต้องจ่ายก็ต้องประเมินภาษีแต่ถ้าเขามีสิทธิ์ ก็ต้องคืนให้เขาโดยไม่ชักช้าครับ อย่ามาคิดแทนผู้ ดีไซน์กฎหมายนะครับเพราะว่า ผู้มีอำนาจนะครับ ในการออกกฎหมายเขา ออกกฎหมายเพื่อ ให้เราทำภารกิจ เพื่อ สนับสนุนผู้ส่งออกนะครับ เรามาคิดแทนว่าโอ้ยรัฐเสียประโยชน์ก็ต้องคืนเขาทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ต้องคิดแทนครับ เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราเมื่อเขามีสิทธิ์ก็ต้อง ให้สิทธิ์เขานะครับเพราะกฎหมายเขาออกแบบมาอย่างนี้ครับทั่วโลกเขาใช้หลักการอย่างนี้เพื่อสนับสนุน กิจการ ที่ส่งออกเอาเงิน ดึงเงินจากต่างประเทศมาหมุนเวียนในประเทศ นะครับถ้าเราทำล่าช้า ความหวังดีจะเป็นส่งผลร้ายต่อ บ้านเมืองนะครับเพราะว่า เรามีผู้ประกอบการสมมุตินะครับมีผู้ประกอบการ1 ล้านกว่าราย การทำงานของเจ้าหน้าที่ ทำงานล่าช้านะครับ ไอ้1 ล้านรายที่เราจะไปแข่งกับ สิงคโปร์ไปแข่งกับมาเล สมรรถนะนะครับ เงินทุนหมุนเวียนนะครับ performance ของกิจการของประเทศก็ด้อยลงนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับให้เห็นว่าเราหวังดีแต่ผลร้ายเพราะว่า เราคิดแทน ระบบไงครับระบบก็ออกแบบมาอย่างนี้วันหนึ่งถ้า สังคมนี้นะครับหรือว่าผู้ออกแบบระบบบอกว่าการ ให้ผู้ส่งออกเสียภาษีในอัตราศูนย์ไม่ถูกต้อง รัฐไม่ได้ประโยชน์ เขาก็มาแก้ไขเองครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้เราไป แก้ไขทำให้เจตนารมณ์ของกฎหมายเจตนารมณ์ของประมวลรัษฎากรที่ต้องการสนับสนุน ส่งเสริมนะครับผู้ประกอบการส่งออกให้มันผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าวันหนึ่งไม่ถูกต้องเขาก็สังคมนี้ก็จะแก้ไขเองครับ แต่เรามีหน้าที่ทำตาม กฎหมาย นะครับ แล้วบางอย่าง เราหวังดีก็อาจจะเกิดเป็น ผลร้ายต่อสังคมโดยรวมนะครับ อันนี้คือ การแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับว่า ในการทำงาน น้องๆ หรือว่าหลานๆรุ่นหลังนะครับที่เพิ่งมา เข้ามาทำงานรับราชการ ก็ลองคิดดูนะครับลอง ว่า มันเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับอันนี้ก็คือ ลุงทูลก็ขับไปบ่นไปนะครับก็คิดว่า อาจจะมีประโยชน์กับ น้องๆหลานๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับแนวคิดของการทำงาน ในหน้าที่ราชการ นะครับ เพราะว่าการทำงานของเรานะ มันจะกระทบต่อสังคมนะครับกระทบต่อภาพรวมของประเทศนะครับมันไม่เหมือนเราบริหารธุรกิจนะครับเราบริหารธุรกิจ ถ้าเราบริหารผิดพลาดมันก็เสียหายเฉพาะตัวเราครอบครัวเรา แต่ราชการนะครับถ้าเราทำผิดพลาดนะครับ ผลกระทบมันจะ ตกในวงกว้างนะครับ ตกกับสังคมนะครับ แล้วความยุติธรรมนะครับเหมือน เราใช้กฎหมาย มาตราเดียวกันทั่วประเทศนะครับแต่บังเอิญ ประชาชนรายนั้นนะครับ ที่มาเจอกับเรานะครับแล้วก็เราใช้กฎหมาย บังคับผิดเพี้ยนนะครับ ส่วนนี้เขาควรได้รับยกเว้นส่วนนี้เขาควรได้สิทธิ์แต่เราขับ ไม่ยกเว้นให้เขาไม่ให้สิทธิ์เขานะครับมันก็ไม่ยุติธรรมเพราะว่า ในหน่วยของประชาชนอีก60 ล้านนะครับหรือว่าอีกล้านกว่าหน่วยที่เจอเคสแบบเรา นะครับเขาได้สิทธิ์แต่บังเอิญไอ้ ประชาชนคนนั้นมาเจอเรานะครับ เป็นความซวยของเขานะครับที่ว่า ทำให้เขาไม่ได้สิทธิ์ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าการบังคับใช้กฎหมายก็ต้อง เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายอย่าเป็นเจตนารมณ์ของเรานะครับอย่าคิดแทนระบบนะครับไม่งั้นจะทำงาน ไม่เกิดความยุติธรรมใน ในสังคมนะครับในการทำงานนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าคง มีประโยชน์บ้างนะครับ แต่ว่าสำหรับบางท่านที่เป็นกูรูนะครับเพราะเพื่อนผมใน Facebook นะครับบางท่านเป็นถึงเป็นหัวหน้าส่วนราชการก็มีนะครับ เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลก็มีนะครับเป็นอัยการจังหวัดก็มีนะครับอันนั้นคง ไม่บังอาจที่จะไป สั่งสอนท่านนะครับแต่ว่า ท่านอาจจะไม่ได้มา แสดงความเห็นนะครับแบบผมก็ เล่าเท่าที่รู้นะครับแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับผิดบ้างถูกบ้างก็ได้โปรด ชี้แนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ